พวกการรวบรวมสถิติโลกอันนู้นสถิติโลกอันนี้
จริง
อืม
เขาจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าวก็ดูเท่ไงดูเป็นคนคนเดียวที่มีทำลายสถิติโลกมันดูภูมิใจนะเจ๊
เออเพื่อความภูมิใจเพื่อความสะใจ
เออ จริง
อะไรอย่างเงี้ยคนอื่นทำอย่างเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ คนอื่นเขาอยากทำไหม
เขาอาจจะ
ทำทำไมไม่ยอมมองมองแล้วก็เขาจะทำกันไป
มันมันก็ต้องมีนะ
ฮะ
ๆอ่ะถ้าให้ถาถ้าให้เลือกลงกินเนสบุ๊กเอาไหม มันดูภาคภูมิใจนะ
ลงเรื่องอะไรอ่ะ
ฮะ
มีผู้ชายเยอะที่สุด
ลงเรื่องอะไร เอออันนั้นเลิศ
เออโอ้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 
เอาสิถ้ามีเยอะๆอย่างนั้นดีเลิศไม่ต้องหรือแบบว่า
เอ็ดล่ะเอ็ดล่ะ
เอาอย่างนี้บางทีมันมันเคยเห็นป่ะว่าเราจะทำลงกินเนสบุ๊กคนเยอะที่สุดเออทำอะไรที่แปลกประหลาดที่สุดเขาทำกันไปเพื่ออะไรบางทีเราก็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 ไม่รู้เหมือนกันบางทีมันไม่
ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเออ
มันไม่มีเหตุผลที่จะทำ
ใช่
คืออะไรที่ทำแล้วมันอันตรายมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็
ถูก
อืม
หรืออยากจะให้แจ็คเนี่ยไป
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทำ
นอนกับเสือสักสามวันที่สวนเสือศรีราชาอย่างนี้สนใจ
โอ้โหไม่ไหวครับ
ให้สามล้าน
เสือมันอิบอะเท่าไหร่นะ
สามล้าน
โอ้ไปแต่ล้านหนึ่งแล้ว
แน่ใจป่ะ
เอาดิ
ให้ไปกระโดดบ่อจระเข้อย่างเงี้ย
บ่อจระเข้ไม่เอาไม่เอา
สวนเสือเอาใช่ไหม
สวนเสือได้
เอาเอานะ
สักงูครับเสือกงงู
อ๋อเหรอฮะ
ใช่สักอาจารย์หนู
แต่ฉันเห็นไปก็เหลือแต่กระดูกออกมาทุกคนนะฮะ
<laughs> ผมสักมา
เอาอย่างนี้
เออ
อาจารย์หนูเหรอฮะ
เอออาจารย์พลอาจารย์พล
อาจารย์พล เอางี้ดีกว่าวันนี้รายการของเราก็เลยอยากจะรวบรวมสถิติ ที่เขาแบบว่าทำอะไรกันแปลกๆเหมือนกันขอคลิปแรกกันเลยด้วยกันนะฮะที่ปากีสถานคุณคิดว่าปากีสถานเนี่ยนะครับเขาเป็นตั้งใจเนี่ยมาขอทำลายสถิติโดยอะไรคุณรู้ไหม
อืม อุ้ย
ทุบ
อะไรอ่ะ
ใช้ศีรษะเนี่ย ทุบผลวอลนัทครับ
โห
ทุบผลวอลนัทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเม็ด
วอนัท
เดี๋ยวนะวอวอนัสคืออะไร
ปกติวอลนัทที่มันจะต้องมีที่ที่กดให้มันแตกถูกต้องไหมฮะ
ใช่มันไม่ใช่นิ่มๆนะ
ถูก อันนี้ใช้หัวตัวเองเนี่ยทุบเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเม็ดแตกภายในระยะเวลาหนึ่งนาที
โอ้ย
คือผมอยากรู้ว่าตอนเงยหน้าผากขึ้นมาเนี่ยแตกไหม
อ่ะเดี๋ยวดูกันหนึ่งนาทีเนี่ยเขาทุบทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าผล
มันต้องมีเขียวบ้างแหละ
คุณคิดว่าเขาทำได้หรือไม่ได้
ผมว่าได้
มาถามมาถามขนาดนี้ก็คงจะได้แล้วป่ะ
ผมว่าได้
ได้ไหมฮะ
สำหรับผมว่าได้
แต่แบบไม่นอกจากวอลนัทแล้วหัวเขาต้องกระแทกกับโต๊ะด้วยนะ
ถูก
ร้อยห้าสิบครั้งอ่ะโอ้โหคงเบลอน่าดูอ่ะต้องทำได้แหละ
ผมว่าได้
ก็ทำได้นั่นแหละ
น่า
สรุปเขาทำได้หนึ่งนาทีหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งอ่ะคุณดู
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบมาทำเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไรวะเขาว่างงานหรือไม่ไม่ไม่ทำอะไรกันเหรอ
อ่ะเออ
มันดูภาคภูมิใจนะมันดูแบบว่าสมมุติโค้ชนักฟุตบอลเห็นเนี้ยเอ้ยนี่โขกดีเอาไปเป็นนักฟุตบอลก็ได้
เหรอฮะ
เกี่ยวไหมเนี่ย
อ๋อ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เนี่ยเพราะเขาแต่งชุดนักฟุตบอลเหรอฮะเออเออเออ
แต่มันดูแล้วน่าจะอันตรายเหมือนกันเนาะมันโดนกระทบแบบแรงๆเยอะๆอ่ะ
จริง จริง
เมื่อกี้ของคุณนะผู้ชายมาของผมบ้างดีกว่าเป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชม
อืม
มาดูกันว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะเขาจะทำลายสถิติในการเล่นฮูลาฮุปได้หรือเปล่า
อื
ฮูลาฮุปนะฮะก็คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะเต้นฮูลาฮุปนะฮะ
ม
คือหนึ่งร้อยหกสิบอัน
โอ
หมายถึง้เอาหนึ่งร้อยหกสิบอันมารวมรวมรวม
ย
ใช่
รวมกันเนี่ยนะ
เนี่ย เจ๊กับพี่ย่าคิดว่าทำได้ไหมฮะ
ก็ต้องได้เหอะเขาก็ต้องซ้อมมาแล้วอย่างดีอ่ะ
จริง
เจ๊ว่าไงเจ๊ว่าไง
ฉันว่าได้
ภายในหนึ่งนาทีนะ
เอาหนึ่งนาทีไม่แน่ว่ะ
หมายถึงค่อยๆจับให้ครบ
คือใช้ร้อยหกสิบอันเนี่ยแต่หมุนหนึ่งนาทีเนี่ยคิดว่าทำได้ไหม
อย่างนี้ไม่ผอมตายเหรอ
คิดว่าได้อ่ะ
ฉันว่าได้อะ
พี่ย่าได้
เขาเขาก็ต้องฝึกมาจนเก่งขนาดนี้แล้วว่าเนาะ
ได้ ฉันก็ไม่กล้ามาท้าหรอก
ไปดูกันครับ
อืม
จบครับจบครับไม่ได้ครับ
Motion.
ไม่ได้นะครับแรกๆก็เหมือน ได้เนี่ยจังหวะแรกได้แล้ว
Keep in mind that to qualify, all hoops had to perform at least three rotations, which they did, meaning Mara had plenty of reason to celebrate.
แต่มันไป ไปพลาดตรงที่ว่ามันเยอะไป มันเยอะไปผมว่าสักร้อยอันเนี่ย กำลังดี เห็นไหม
โอ้
โอ้โห
เยอะไปร้อยหกสิบอัน
ถ้าสมมติหมุนได้
นี่แบบไม่ถึงครึ่งนาทีด้วยเหอะ
ปรากฏว่าทำไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
อืม
ว่ากันไปบางทีการเก็บสถิติอะไรมันก็มีแปลกๆเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืมใช่ใช่ค่ะก็เอาเป็นว่าอย่าไปทำอะไรพิเรนพิเรนละกัน
อ่ะ เดี๋ยว
ถ้าใครอยากจะทำสถิติอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทัน แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยนะคะ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าค่ะ